สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะเล่ากันถึงประวัติของบุคคลคนหนึ่งนะครับผมที่ผมได้ยินชื่อของเขาครั้งแรกเนี่ยนะครับผมชื่อมันดูแบบฟุ้งฟิงมากๆเลยอ่ะก่อนที่เราจะไปเจาะในประวัติของเขานะครับผมแล้วเราก็ได้รู้เลยนะครับว่าเขาเป็นหนึ่งในบุคคลที่อันตรายนะครับผมแล้วก็เป็นหนึ่งในบุคคลที่โหดเหี้ยมที่สุดในโลกเลยครับเขาคนนี้นะครับผมมีฉายาว่า Butcher of Lyon นะครับผมหรือว่านักชำแหละแห่งลียงนะครับผมลียงคือเมืองในฝรั่งเศสนะเผื่อใครไม่รู้นะครับผมก็เรียกได้ว่าเขาคนนี้เนี่ยได้ทำความโหดร้ายเอาไว้กับเมืองลียงเอาไว้มากๆเลยนะครับผมและเขาคนนี้เป็นใครกันเราจะพาทุกคนนะครับผมไปรู้จักกับชายที่มีชื่อว่า เคลาส์ บาร์บี้ นะครับผมหรือว่าชื่อเต็มๆเนี่ยก็คือ นิโคลาส เคลาส์ บาร์บี้ นะครับผมเป็นไงเลยชื่อบาร์บี้เลยใช่ไหมล่ะครับผมแต่ตัวของเขาเนี่ยไม่บาร์บี้แม้แต่นิดเดียวเลยนะครับเรียกได้ว่าตัวของเขาเนี่ยนะครับผมส่งผลให้คนตายนับหมื่นชีวิตเลยนะครับผมเรื่องราวของเขาเนี่ยช่างทั้งอัศจรรย์นะครับผมแล้วก็ช่างน่ากลัวเหลือเกินด้วยซ้ำไปตัวของเขานะครับผมเป็นทั้งนาซีนะครับผมเป็นทั้งสายลับให้กับอเมริกานะครับผมเป็นทั้งผู้ช่วยของจอมเผด็จการในอเมริกาใต้นะครับผมแล้วก็เป็นพ่อค้ายาด้วยนะครับผมคือเป็นแม่งทุกอย่างเลยนะครับเรื่องราวมันเริ่มต้นได้ยังไงกันในวันนี้แหละเราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Butcher of Lyon กันนั่นเองครับตัวของเขาเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าในตอนแรกนะครับผมก็เป็นเจ้าหน้าที่หน่วย เอส เอส ของเยอรมันนะครับผมในยุคสงครามโลกครั้งที่สองหน่วย เอส เอส เนี่ยคือเรียกได้ว่าเป็นอารมณ์เหมือนหน่วยส่วนตัวของฮิตเลอร์นะครับผมแล้วหลังจากที่ตัวของเขาเนี่ยนะครับได้ทำงานที่หน่วยข่าวกรองในกรุงอัมสเตอร์ดัมเนี่ยนะครับผมไประยะหนึ่งเนี่ยตัวของเขาก็ได้ถูกย้ายมาที่ฝรั่งเศสซึ่งในฝรั่งเศสในยุคสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยนะครับผมถูกนาซียึดไว้ถูกไหมแล้วก็ได้มีการแบ่งดินแดนนะครับผมเป็นฝรั่งเศสที่ถูกเยอรมันเนี่ยปกครองนะครับผมกับฝรั่งเศสทางใต้นะครับผมจะเรียกกันว่าวิชีฟรานซ์นะครับผมก็จะเป็นฝรั่งเศสที่ยังมีเอกราชอยู่แต่ก็เรียกได้ว่ามีอิทธิพลจากเยอรมันเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับผมตัวของคลาสบาร์บี้เองเนี่ยก็ได้ถูกส่งไปประจำการนะครับผมในฐานะของหัวหน้าเกสตาโปนะครับผมเกสตาโปคืออะไรครับเกสตาโปคือหน่วยตำรวจข่าวกรองลับของนาซีนั่นเองนะครับผมเรียกง่ายๆว่ามันคือ ซี ไอ เอ ของนาซีนั่นแหละครับก็เรียกได้ว่าถูกส่งไปยังลียงนะครับผมซึ่งในลียงนี้เองเนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ในวีชีฟรานซ์นะครับผมก็คือเป็นฝรั่งเศสที่ยังเป็นเอกราชอยู่ครับผมและเรียกได้ว่าในเมืองลียงนี้นะครับก็เป็นที่รวมของกลุ่มต่อต้านเยอรมันนั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นศูนย์กลางของม็อบอะไรแบบนี้นะครับตัวของไอ้คลาสบาร์บี้เนี่ยก็ได้ถูกส่งไปจัดการนะครับผมไม่ว่าจะทั้งกลุ่มต่อต้านนะครับผมหรือว่า กลุ่มชาวยิวเนี่ยนะครับก็ถูกเขาจัดการอย่างโหดเหี้ยมมากมายเลยนะครับผมมีการสังหารคนไปมากกว่า สี่พัน คนนะครับผมแล้วก็มีการส่งชาวยิวแล้วก็ส่งกลุ่มต่อต้านจากฝรั่งเศสเนี่ยมากกว่า เจ็ดพันห้าร้อย คนนะครับผมไปยังค่ายลมควันนะครับผมก็เรียกได้ว่าก็ลมควันก็เท่ากับส่งไปตายนั่นแหละครับก็ส่งไปกว่า เจ็ดพันห้าร้อย คนเลยนะครับผมในนาทีสุดท้ายเองที่เขาจะต้องอยู่ลียงเนี่ยนะครับผมก่อนที่จะต้องออกมาจากลียงก่อนที่แบบว่าลียงเนี่ยจะถูกสัมพันธมิตรเนี่ยเข้ามายึดได้เนี่ยนะครับผมตัวของเขาก็ยังไม่ลดละความพยายามนะครับที่จะส่งชาวยิวจำนวนมากเนี่ยขึ้นรถไฟไปนะครับผมแล้วก็ส่งไปฆ่าต่อนะครับผมที่ค่ายเอาชวิทซ์ในตำนานนั่นเองครับก็เรียกได้ว่าแค่นี้เนี่ยก็โหดสุดๆแล้วใช่ไหมครับแต่บอกไว้เลยว่าเนี่ยแค่จุดเริ่มต้นนะครับผมเพราะว่าถูกส่งไปลมควันเนี่ยมันตายอย่างรวดเร็วอะถูกไหมแต่ความโหดร้ายจริงๆของเคลาส์บาร์บี้เนี่ยนะครับผมคือการที่เขาเนี่ยนะครับจะชอบทรมานนักโทษด้วยตัวของเขาเองเลยนะครับผมแล้วก็ทรมานจนตายเลยนะครับมีผู้หญิงเนี่ยเคยถูกเขาทรมานเนี่ยเอาหัวจับฟาดกับโต๊ะจนหัวแตกนะครับผมแล้วพอเลือดไหลออกมาเนี่ยเลือดรอให้แห้งก่อนนะเลือดแห้งเสร็จแล้วค่อยเอาหัวโขกใหม่ให้เลือดไหลต่อครับแล้วก็ทำอย่างนั้นเรื่อยๆนะครับผมเรียกได้ว่ามีคนต้องตายจากเหตุการณ์ลักษณะนี้เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับผมและเหตุการณ์สำคัญที่เรียกได้ว่าเป็นผลงานเด่นของเขาเลยเนี่ยนะครับผมคือการที่เขาเนี่ยนะครับผมสามารถจับผู้นำกลุ่มต่อต้านของฝรั่งเศสได้นะครับผมนั่นก็คือชอนมูลินนั่นเองครับก็ถูกเขาจับเอาไว้นะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าทรมานอย่างช้าๆจนตายนะครับผมคือเรียกได้ว่าทรมานเนี่ยให้พูดออกมานะครับผมแต่ก็ไม่ได้คิดจะปล่อยไปอยู่ดีนะครับก็คือจะทรมานให้ตายเลยนั่นเองนะครับผมและในปีถัดมาเนี่ยหลังจากที่จับหัวหน้ากลุ่มผู้นำกลุ่มต่อต้านได้เนี่ยนะครับผมในปี หนึ่งเก้าสี่สี่ เนี่ยก็ได้ทำสิ่งที่เรียกได้ว่าโหดร้ายจนแบบว่าทั้งโลกเนี่ยรับไม่ไหวเลยนะครับผมก็คือเขาเนี่ยนะครับผมได้ไปจับเด็กที่ซ่อนอยู่ในบ้านมานะครับผมพร้อมกับคุณครูนะครับเด็กนี้นะครับผมอายุนะครับตั้งแต่แบบสี่ขวบครับผมถึงสิบเจ็ดขวบจับมาทั้งหมดเลยสี่สิบสี่คนแล้วก็ครูอีกเจ็ดคนนะครับผมจับมาเนี่ยนะครับผมสุดท้ายนะครับผมก็เรียกได้ว่าส่งไปฆ่าตายหมดนะครับผมในห้าสิบเอ็ดคนเนี่ยรวมครูด้วยถูกไหมก็คือสี่สิบสี่บวกกับเจ็ดนะครับผมก็เป็นห้าสิบเอ็ดพอดีนะครับเรียกได้ว่ารอดมาแค่คนเดียวนะครับผมคือคนครูอีกห้าสิบคนเนี่ยตายหมดเลยนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่ร้ายแรงมากๆเลยนะครับผมที่เขาได้กระทำลงไปนะครับต่อจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมพอนาซีได้พ่ายแพ้เนี่ยนะครับผมตัวของเขาเนี่ยก็ได้ทำลายหลักฐานการเป็นนาซีของเขานะครับผมเรียกได้ว่าลบรอยสักที่เป็นเหมือนรอยสักระบุตัวตนของหน่วย เอส เอส ออกไปนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าหนีมานะครับผมผ่านแรดไลน์นั่นเองครับและไลน์ก็คือช่องทางนะครับผมที่พวกทหารเยอรมันเนี่ยจะใช้หลบหนีมาออกจากทวีปยุโรปมายังอเมริกาใต้นะครับแต่ตัวของเขาเนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่าไม่ได้หนีออกมาด้วยเงื้อมมือของความช่วยเหลือของชาวเยอรมันนะครับผมเหล่าทหารที่ชอบหนีมาเนี่ยก็จะเหมือนช่วยเหลือกันเองถูกไหมก็ยังมี connection มี network อยู่นะครับแต่การออกมาจากเยอรมันของบาร์บี้เนี่ยนะครับผม ออกมาได้โดยการที่อเมริกาเนี่ยช่วยพาเขาออกมาที่เซาท์อเมริกาก็คืออเมริกาใต้นั่นเองครับผมมาอยู่ที่โบลิเวียนะครับโดยสาเหตุที่อเมริกาเนี่ยทำไมถึงต้องมาช่วยคลาสบาร์บี้ล่ะอเมริกาเองอยู่ฝ่ายสัมพันธมิตรไม่ใช่เหรอครับผมคือหลังจากจบสงครามเนี่ยนะครับผมตัวของเขาเองนะครับได้ถูกอเมริกาเนี่ยนะครับผมทาบทามไปทำงานในหน่วย ซี ไอ ซี นะครับผมก็คือ ยู เอส Counter Intelligence Corps นะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นหน่วยข่าวกรองลับในยุคนั้นของอเมริกานะครับผมและทางอเมริกาเองเนี่ยก็แลกกับการที่ว่าเขาจะมาทำงานให้นะครับผมเพราะความสามารถของเขาในการที่จะเค้นข้อมูลต่างๆออกมาการทรมานนักโทษเนี่ยมันเก่งเหลือเกินนะครับผมก็เลยแบบว่าให้ทั้งเงินนะครับผมแล้วก็ให้ทั้งการปกป้องนะครับผมจากเงื้อมือของกฎหมายนะครับผมหรือว่าการตามล่าจากหน่วยอื่นๆที่เรียกได้ว่าจะต้องการตัวเขาเป็นอย่างมากเลยเนี่ยทำให้ตัวของบาร์บี้เองอ่ะก็ช่วยอเมริกาในเยอรมันนะครับผมเป็นเวลาสองปีจนสุดท้ายแล้วนะครับผมก็ได้ออกมายังโบลิเวียนั่นเองครับหลังจากที่มาที่โบลิเวียนะครับผมตัวของเขาเองเนี่ยก็ยังทำงานให้กับอเมริกาต่อนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าเริ่มเปิดธุรกิจอะไรต่างๆนะครับผมซึ่งธุรกิจตรงนี้เนี่ยก็รวมไปถึงเรื่องของยาเสพติดด้วยนั่นเองเครือข่ายของเขาการเชื่อมต่อของเขาเนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่าถูกกล่าวขานกันว่านะครับผมถึงตัวของปาโบเอสโคบาพ่อค้ายาในตำนานด้วยนะครับผมก็เรียกได้ว่าหากใครอยากรู้ประวัติเต็มๆของปาโบเอสโคบาเนี่ยแนะนำว่าไปดูซีรีส์นาโคสนะครับผมใน Netflix ได้เลยนะครับสนุกมากๆจริงเราจะได้เห็นเลยว่าแบบโอ้โหแม่งสุดยอดมากๆเลยนะครับผมปาโบเอสโคบาเนี่ยมันแบบมันจะอะไรขนาดนั้นวะแบบโดนจับเนี่ยจะต้องเข้าคุกใช่ป่ะขอรัฐบาลเออเข้าคุกก็ได้เว้ยแต่สร้างคุกขึ้นมาเองนะครับผมแล้วก็สร้างคุกขึ้นมาเป็นอย่างกับปราสาทเลยครับอันนี้คือปาโบเอสโคบานะจากนั้นเองเรากลับมาที่ทางฝั่งของคลาสบาร์บี้กันต่อดีกว่านะครับผมพอมาที่โบลิเวียเนี่ยเปิดธุรกิจอะไรต่างๆถูกไหมครับก็ได้เปลี่ยนชื่อของตัวเองด้วยนะครับผมจากคลาสบาร์บี้เนี่ยเป็นคลาสอัลส์มันนะครับผมก็ทำงานต่อไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าได้ช่วยงานนะครับผมกับผู้นำเผด็จการของโบลิเวียในตอนนั้นฮูโก้แบนเซอร์ซัวเรสด้วยนะครับผมก็เรียกได้ว่าช่วยแบบหลายๆอย่างมากมายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกำจัดคู่แข่งทางการเมืองนะครับผมหรือว่าช่วยเรื่องแบบหน่วยลับต่างๆนะครับผมคือเรียกได้ว่าเป็นคนที่มีประโยชน์สุดๆนะครับผมในเรื่องอะไรแบบนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าถูกให้ทุกคนเนี่ยเอาไปช่วยกันหมดเลยนะครับผมแล้วก็มักจะไปยุโรปบ่อยๆด้วยนะครับผมแถมยังกลับไปที่ฝรั่งเศสได้ด้วยนะครับโดยที่ไม่ได้โดนจับอะไรเลยนะครับผมเรียกได้ว่าหลีกหนีความผิดได้เก่งสุดๆนะครับผมแต่เรื่องราวก็ยังไม่จบแค่นั้นนะครับเพราะหลังจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมตัวของผู้ล่านาซีนะครับผมก็ได้ติดตามตัวไปเจอตัวของคลาสบาร์บี้นี่จนได้นะครับผมว่าแบบเขาอยู่ที่โบลิเวียเนี่ยแต่ด้วยความที่ว่าคลาสบาร์บี้อ่ะช่วยรัฐบาลโบลิเวียในการที่จะจัดการเหล่าคู่แข่งทางการเมืองนะครับผมช่วยเรื่องหน่วยข่าวกรองลับเยอะมากเลยโบลิเวียนะครับผมปฏิเสธนะครับที่จะส่งตัวของเขาให้กับฝรั่งเศสนั่นเองก็เรียกได้ว่าโอ้โหขนาดแบบว่า ได้เจอตัวแล้วอะยังเอาตัวกลับมาลงโทษไม่ได้เลยนะครับผมจนสุดท้ายแล้วนะครับจุดจบของเคลาส์บาร์บี้เนี่ยเกิดขึ้นจากการที่ว่าทางผู้นำของโบลิเวียที่เป็นเผด็จการเนี่ยถูกล้มอำนาจลงไปนะครับผมแล้วอำนาจใหม่ก็ได้ขึ้นมานะครับผมและในอำนาจใหม่นี้เองเนี่ยก็ได้ทำข้อตกลงกับฝรั่งเศสนะครับผมเพื่อที่จะขอรับความช่วยเหลือจากฝรั่งเศสเนี่ยจำเป็นต้องส่งตัวของเคลาส์บาร์บี้เนี่ยให้ไปสู่ฝรั่งเศสเพื่อไปรับโทษนั่นเองซึ่งกว่าเขาจะได้รับโทษเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่ายากเหลือเกินนะครับเพราะว่าก็มีทนายเนี่ยคอยบอกว่าจริงๆแล้วอายุความของคดีเคลาส์บาร์บี้เนี่ยมันจบไปแล้วนะครับผมแต่สุดท้ายนะครับตัวของเขาก็ได้ถูกตัดสินโทษอยู่ดีให้จำคุกตลอดชีวิตนั่นเองครับทางอเมริกาเองก็ได้ออกมาขอโทษฝรั่งเศสนะครับผมจากการที่ว่าได้ปกปิดแล้วก็นำตัวของเคลาส์บาร์บี้เนี่ยไปใช้ประโยชน์ในเหมือนเจ้าหน้าที่ของตัวเองเพื่อที่ว่าจะหลีกหนีโทษของฝรั่งเศสไปได้ด้วยอเมริกาก็ออกมาขอโทษแบบเป็นทางการนะครับและในท้ายที่สุดแล้วนี่เองนะครับผมตัวของเคลาส์บาร์บี้เนี่ยก็ได้เสียชีวิตลงในคุกที่ฝรั่งเศสนั่นแหละนะครับผมจบตำนาน Butcher of Lyon นะครับจอมชำแหละแห่งลียงนั่นเองและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับผมของประวัติชายคนหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับเขาแม่งเป็นมาทุกอย่างจริงๆเลยนะครับผมคือเรียกได้ว่าแบบถามว่าใช้ชีวิตเนี่ยนะครับผมชีวิตของเขาคนนี้แม่งคือแบบสุดยอดหน่วยข่าวกรองของโลกอ่ะคือถามว่ามันโหดไหมมันโหดนะครับผมแต่ฝีมือของเขาก็คงเก่งจริงๆแหละไม่อย่างนั้นโอ้โหทุกประเทศเนี่ยไม่ต้องการตัวเขาขนาดนี้หรอกนะครับผมไปที่ไหนก็มีแต่คนอยากได้ตัวไปช่วยทั้งนั้นนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ที่เราเอาเรื่องของบุคคลมาเล่าให้ฟังกันละกันนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นภาคต่อนะครับจากช่อง History World ที่เราเล่าว่าทำไมทหารเยอรมันเนี่ยถึงชอบหนีไปอาร์เจนตินาเหลือเกินหากอยากไปฟังเรื่องนั้นนะครับผมก็ลองไปฟังในช่อง History World กันได้เลยยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมวันนี้ลาเลยครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Mystery World นะครับ